สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Draconia Saga นะครับในหัวข้อที่ว่าเติมอะไรถึงจะคุ้มในช่วงแรกนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay to Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยเป็นข้อมูลจาก CBT ของเกม Draconia Saga นะครับ เพราะฉะนั้น Open Beta เพื่อนๆลองเช็คดูอีกทีหนึ่งว่ามันตรงกันหรือเปล่านั่นเองนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะตรงแหละนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เติมกัน ถ้าเกิดว่าเราจะเป็นเริ่มเป็นสายเปย์เลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวของพาสรายเดือนนั่นเองนะครับ ซึ่งพาสรายเดือนเนี่ยเขาก็จะมี2พาสด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นพาสสุดคุ้มกับพาสหรูหรานั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเมื่อเราซื้อแล้วนะครับมันก็จะได้รับทันทีตรงแถวด้านบนเลยนะครับก็คือตัวของ Prismite นะครับหรือว่าเป็นเพชรสีรุ้งที่เอาไว้ใช้ซื้อของสุ่มกาชาอะไรต่างๆนั่นเองนะครับรวมถึงตั๋วกาชาด้วยนะครับก็จะมีแจกให้ครับแล้วก็ในทุกๆวันเนี่ยเราก็จะได้เจ้าตัวเพชรฟ้าไปด้วยนะครับผมแต่ละวันแต่ละวันเนาะและพิเศษกว่านั้นคือ part ของเกมนี้เนี่ยก็คือทุกๆ1สัปดาห์หรือ7วันเนี่ยครับผมเราก็จะได้เป็นตั๋วอัญเชิญดาไคเอาไปสุ่มกาชานั่นเองนะครับถ้าเกิดเป็น pass สุดคุ้มจะได้3ใบถ้าเป็น pass หรูหราเนี่ยจะได้7ใบนั่นเองนะครับซึ่ง2ตัวนี้เราสามารถเติมพร้อมกันได้นะเติมควบคู่กันได้เลยนะครับส่วนเรื่องของราคานะครับราคาแตกต่างกันยังไงนะครับด้านซ้ายนะครับที่เขียนว่า499เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนการซื้อของ3เดือนนั่นเองนะครับส่วนด้านขวา199เนี่ยก็คือ1เดือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาคุ้มเนี่ยเราจะต้องซื้อแบบ499ครับสำหรับพาสสุดคุ้มนะครับแต่พิเศษกว่านั้นอีกคือ499เนี่ยเราจะไม่ใช่แค่3เดือนครับเพราะว่าอ่านดูด้านซ้ายบนครับหลังจากซื้อพาร์ทรายเดือน3ครั้งพาร์ทจะเปลี่ยนเป็นพาร์ทรายเดือนแบบถาวรครับคือเอาง่ายๆเกมนี้ถ้าเกิดคุณเล่นยาวเนี่ยซื้อ499จบเลยคุณได้พาร์ทสุดคุ้มไปตลอดชีวิตนะครับแล้วถ้าเกิดใครมีงบอีกสัก 1,000 เนี่ยนะครับไปซื้อพาร์ทหรูหราด้วยก็จะได้พาร์ทหรูหราแบบตลอดชีพครับคือเล่นยาวๆไม่ต้องเปย์เพิ่มในส่วนของรายเดือนตรงนี้เลยนะครับก็เลยถือว่าเป็นแพ็คที่ผมมองว่าคุ้มสุดแล้วมันจะได้เพชรอะไรอย่างเงี้ยเอาไปใช้กันตลอดเวลาที่เราเล่นเลยนะครับถ้าเราต้องมานั่งเติมแบบทุกเดือนเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นราคาของตัว Prismite นะครับตรงนี้จริงๆก็สามารถที่จะเติมได้เพราะว่าการเติมครั้งแรกนะครับของเจ้าตัว Prismite เนี่ยคือมันจะ double มันจะคูณ2ให้นั่นเองนะครับมันก็ จะคุ้มในครั้งแรกที่เราซื้อนั่นเองนะครับแต่ว่าส่วนแพ็คอื่นๆอันนี้เป็นแพ็คแบบซื้อครั้งเดียวนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครมีงบเพิ่มเติมนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นสายแบบมีงบเยอะหน่อยเนี่ยก็คือเราอาจจะมองข้ามมันไปรอแพ็คใหม่ๆรอกิจกรรมใหม่ๆก็ได้นะครับอ่ะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองกดซื้อเจ้าตัวพาสสุดคุ้มแล้วก็พาสหรูหราให้ดูนะครับผมว่าเฮ้ยมันได้ทั้ง2อันจริงหรือเปล่านะเผื่อผมแค่พูดอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดบัตรเลยแล้วกันนะครับมา โอเคฮะเราตัดบัตรโชว์ในคลิปนี้เลยนะครับผม อันนี้เนี่ยผมเติมตอน CBT นะผมก็จะได้คืนเป็นเครดิตนะครับผมตอนที่เป็น Open Beta ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมฮะผมเติมมาแล้วผมได้เลยนะครับผมด้านบนแล้วก็ไอตัวรางวัลประจำวันก็จะได้ทุกวันนะครับอ่ะเดี๋ยวซื้อพาร์ทหรูหรากันต่อเนื่องเลยนะครับนี่ครับมาแล้วฮะพาร์ทหรูหรานะซึ่งพาร์ทหรูหราเนี่ยเห็นไหมครับว่าเราสามารถเติมคู่กับพาร์ทสุดคุ้มได้เลยนะครับเราก็จะได้2เด้งเลยนะครับผมนี่ประมาณ 1,500 บาทอ่ะเราก็จะได้ทั้ง2อันนี้แบบถาวรแล้วส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนการเติมเงินสะสมเป็นเหมือน mileage อะไรประมาณนี้ว่าเฮ้ยเราเติมถึงเท่านี้นะก็จะมีโบนัสให้เติมถึงเท่านี้ก็จะมีโบนัสให้นะครับซึ่งมันมีทั้งหมด3ระดับก็คือ1เนี่ยก็คือเติมเงินครั้งแรกเติมแบบเติมเท่าไหร่ก็ได้ 0.99 ดอลก็ได้นะครับหรือจะเติมมากกว่านั้นก็ได้นะครับเนี่ยคุณก็จะได้รับของรางวัลทั้งหมด5ชิ้นนะแต่ว่าเราจะได้3ชิ้นแรกก่อนนะเราจะได้3ชิ้นแรกก่อนส่วนชิ้นที่4กับชิ้นที่5เนี่ยมันจะได้ในวันที่2แล้วก็วันที่3นั่นเองนะครับมันจะมีพวกแฟชั่นให้ด้วยนะครับมีตัวอุปกรณ์สีทองให้ด้วยอันที่3เนี่ยผมยังเติมไม่ถึงนะเพราะว่าเราจะต้องเติมเพิ่มอีกประมาณ 14.99 ดอลนะครับยังไม่พอนะคือเมื่อกี้เราเติมแค่พาร์ทรายเดือนพาร์ทสุดคุ้มใช่ไหมครับมันยังมีอีกต่อหนึ่งนะครับก็คือนักล่ามังกรบัตรขูดชิงโชคนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมก็คือข้างล่างเนี่ยเขาจะมีบอกครับผมว่าเฮ้ยถ้าเราเติมเงินถึงเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้มาขูดชิงโชคตรงนี้แล้วก็รับของรางวัลกันไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยใน CBT มันแอบเขียนผิดนะที่เขียนว่าเติมเงินถึง 76.99 หรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันไม่ใช่บาทนะครับแต่ว่ามันเป็นดอลลาร์นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่า Open Beta เขาจะแก้คำแปลตรงนี้ให้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆอย่าสับสนนะใน CBT เผื่อคิดว่าแบบเฮ้ยเติมแค่70เองอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือ70กว่าดอลนะครับอ่ะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากจะพัฒนาตัวละครแนะนำให้เอาไปเปิดดาไคหรือไม่ก็เอาไปตีบวกนะครับตัวละครเราจะได้เก่งขึ้นนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็มาลอง rate กาชาให้ดูนะครับว่าตู้กาชาเกมนี้เนี่ย rate มันจะประมาณไหนนะครับมาดูที่ตู้แรกกันเลยนะครับก็จะเป็นตู้ที่อยู่ในบ้านของเราครับถ้าเกิดว่าเราเริ่มสร้างระบบบ้านขึ้นมานะครับก็จะมีตัวตู้กาชาเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตู้นี้เนี่ยก็ นอกจากจะมีพวกแปลนของเฟอร์นิเจอร์แล้วนะครับ ก็ยังมีตัวสัตว์ขี่สุดน่ารักด้วยนะครับนี่พามาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกาชาในเมืองด้วยนะครับ ว่ากาชาในเมืองเนี่ยมีอะไรบ้างนะแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้วยนะครับ มาอันนี้นะครับจะเป็นเครื่องกาชา limited นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย limited หมายความว่าไง หมายความว่าจะอยู่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดให้ได้ภายในช่วงนี้ก็อาจจะอดได้ไปตลอดหรือเปล่านะครับผมมันก็จะเปลี่ยนตู้ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีสัตว์ขี่ด้วยเปกุหลาบ นอกจากสัตว์ขี่ก็ยังมีพวกแฟชั่นด้วยนะครับมันจะมีพวกแฟชั่นต่างๆด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูอีกตู้หนึ่งนะครับ อีกตู้หนึ่งข้างๆกันเลยนะครับ ตู้นี้นะครับเป็นตู้ที่อยู่ถาวรนะซึ่งกาชาสไตล์นี้ก็จะมีตัวมังกรทองด้วยนะ คือบอกเลยว่าเท่มากตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดกาชา limited กันหน่อยนะครับผมว่าเราจะได้อะไรนะครับผมสุ่มกันเลยครับ 10 ครั้งเนี่ยเราจะใช้ 600 ปริสไมต์เลยนะครับผมก็คือตกครั้งละ 60 ปริสไมต์นี่แหละปึ๊บ โอ้โห นี่ผมได้อะไรบ้างเนี่ยทุกคน โอ้เหมือนจะได้เป็นเศษครับคนดูนะฮะเนี่ยได้เกือบทุกอย่างเลยนะ แต่ได้เป็นเศษเห็นไหมครับ ด้านขวาบนเนี่ยมันจะมีรูปจิ๊กซอว์อยู่ครับ ดวงผมอาจจะไม่ดี CBT นะครับ แต่ว่า OBT เนี่ย เผื่อ GM ฟังอยู่นะครับ ก็ปรับ rate ให้ผมด้วยนะฮะ หยอกเล่นนะฮะ โอเคมา เดี๋ยวลองสุ่มอีกตู้หนึ่งดูนะฮะ อันนี้จะเป็นกาชาสไตล์นะครับผมมา 600 เหมือนกันครับ สุ่มออกมาเอ้ย นี่ไง เฮ้ย มันเด้งเลยครับคนดูนะครับ ผมได้ปีกครับ แต่ปีกกรอบสีม่วงนะ อาจจะไม่ได้แลมากนะครับ แล้วก็ได้เศษของตัวน้องมังกรทองด้วยครับ นี่ปีกเอามาปลดล็อกใส่ได้เลยครับ ค่าพลังก็ขึ้นไปอีกครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดในส่วนของกาชาในบ้านบ้างดีกว่านะครับ กาชาในบ้านเนี่ยเห็นไหมครับผมว่ามันจะใช้ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ มามีแปลนด้วยนะครับ อันที่2เนี่ยคือแปลนนะแต่เป็นแปลนสีฟ้านะครับผม แล้วก็มีแปลนสีม่วงด้วยอันที่4นะครับ แล้วก็พวกวัตถุดิบขออีกสักที เฮ้ย แปลนสีทองมาครับ แต่ผมอยากได้เนี่ยฮะ หน้าหิมะแสนหวานนะฮะ อันนี้น้องน่ารักมากๆครับ ตอนนี้ปริสไมต์ของผมที่เติมมาก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมจริงๆแล้วปริสไมต์เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเอาไปใช้ได้หลายแบบนะครับ ไม่ต้องเอามาสุ่มกาชาแบบผมก็ได้นะครับ จะเอาไปสุ่มพวกดราไคก็ได้ หรือว่าเอาไปใช้ในการซื้อของต่างได้นะ เดี๋ยวไว้รอบหน้านะครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับว่าเอาปริสไมต์เนี่ยไปใช้ทำอะไรถึงจะคุ้มๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ คลิปนี้แค่หลักๆ คือแค่มาบอกทุกคนเฉยๆว่าเอ้ย เติมอะไรช่วงแรกถึงจะคุ้มนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเปิดกาชากันให้ดูเล่นๆประมาณนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว Draconia Saga นะครับผมนะก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ